ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush นั่นเองนะครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พี่ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมหลายคนบอกโอ้พี่พูดสคริปต์เดิมเลยนะผมมันเป็นฉากเปิดตัวนะครับโอเคน้องๆวัยรุ่นทุกคนนะครับผมก็ตัวละครนี้มีคนขอเข้ามานะครับผมน่าจะขอเข้ามานานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีนะครับนั่นเป็นตัวละครอะไร ไปชมกันเลยนะครับ นั่นก็คือ X-DRAKE นั่นเองนะครับผมเป็นร่างในวันนกคุนิด้วยนะก็ถือว่าเป็นร่างล่าสุดของเขาแล้วนะครับผมก็ไม่มีล่ากว่านี้แล้วนะครับผมทรงผมอันสุดเท่แบบพี่แบงค์วง Clash นะครับผมแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธข้างกายของเขาครับผมตกลงมันจะใช้ไอ้ขวานหรือว่าดาบนะครับผมซึ่งในชีวิตจริงคงไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับโอเคเราจะแซวเขามากเกินไปนะตัวละครนี้ในสมัย ยุคแช้งหนวดเนี่ย เป็นยุคที่เขาประสบความสำเร็จที่สุดนะครับผมใครเกิดทันยุคนั้นบอกเลยว่าสุดคือมันเก่งจริงนะแล้วอยู่ดีๆมันก็ drop ลงไปตอนแรกพี่นึกว่าโดน nerf นะไม่ได้โดน nerf เว้ยคือในยุคแช้งหนวดมันยังเก่งอยู่เลยนะแต่พอตั้งแต่น่าจะบิ๊กมัมแล้วผมก็ไม่เริ่มจะไม่ค่อยเห็น X-DRAKE นะครับผม ไม่เชื่อลองไปหาคลิปเก่าๆของยูทูบเบอร์เก่าๆได้ X-DRAKE เพียบเลยนะจริงๆนะครับผมแต่ว่าพอยุคนี้แน่นอนครับมันก็ตกยุคตามสภาพเลยนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่า passive ของเขามันน้อยมากๆเลยแล้วก็ สิ่งที่เป็น passive ที่ดีที่สุดของเขาเลยนะครับผม นั่นก็คือนี่ครับย่น cooldown skill 1 50% แล้วก็ KO เมื่อ KO ศัตรูนะครับผม skill 1คืออะไรคือแปลงร่างเป็นไอ้นี่ไงอะไรอัลโลโซลัสจู่โจมนะครับผมท่านี้เหมือนจะดีนะไม่สนพลังป้องกันแต่ว่ามัน มันไม่แรงอ่ะ แบบไงคือมันชนเปี้ยงเดียวอะครับผมมันไม่ได้แรงนะครับผมแถมท่าที่2นี่ตัดออกไปเลยนะครับท่านี้คือแทบจะไร้ประโยชน์เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับตี 7,500 เนี่ยจริงๆตัวนี้ควรจะ buff นะครับผมเอาจริงๆนะควรจะ buff เรื่องเนี่ยพวกนี้ให้หมดนะครับผมเอาจริงๆ passive อันนี้เก่ามาก ในยุคก่อนมันเล่นได้แต่ยุคนี้เล่นไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างจะเถื่อนนะครับแล้ว skill เขาโดนขัดง่ายมาก แล้วก็ขอเล่นคู่อาคาละกันนะครับผมแต่อาคาไม่ได้ออกลงหรอกจริงๆนะครับมากับ5 แท็กนะครับผมไปตีสีฟ้าได้โลกใหม่162อันนี้คือ full ที่สุดเท่าที่จะจัดได้แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเราไปชมกันดีกว่าเป็นกำลังใจให้พี่นะครับตัวละครนี้ เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับพี่จะบอกแค่ว่ามันเล่นยากมากๆนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่อยากลองเล่นก็ลองดูแล้วกันนะครับเหมาะกับ rank ต่ำๆหน่อยนะแต่ว่า rank สูงๆถือว่าเล่นยากนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่ากับความสนุก กับ X Drake ครับผม มาแล้วครับผมสำหรับ X Drake นะครับผมด่านชาบัดดี้เป็นด่านที่ผมแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ้าวไม่มีใครขึ้นเลยโอ้โห อนาจิตไม่มีใครขึ้นเลยไม่มีใครขึ้น ฮึบ อ้าวโดนดูดมาได้ไง แงะ หนีมาก่อนโอ้ดีนั่นแหละทำได้ดี ครับ อึบ กระโดดโอ้โหกระเด็นอ้อมลงมาเฉย แล้วไม่โดนงั้นนะเดี๋ยวขึ้นก่อน เฮ้ยเพื่อนมันเล่นกันเป็นทีมจริงนะ ทีมบ้าอะไรเนี่ย <laughs> ลงมาก่อนจ้าเลลี่เหรอ เออเล่ นี่ อันแน่โดนชกแล้วงานนี้นี่ไง กระโดดหมุนตัวโชเด กระโดดสับหน้าไปดิอุ้ยไม่โดนเว้ย อ๋อสวยเลย อย่ามันดอดิอย่ามันดอดิ ทำอะไรอย่างเพื่อน นั่นแหละล่อเขาเรียกว่าสายล่อสายล่อฟ้า กระโดดลงไปอีกทีหนึ่ง ฆ่าคู่เหรอ อ้าว หนีไปดื้อๆเลยเว้ยเฮ้ยหนีไปดื้อๆเลยอ๋อมันคาคู่มันตัวป่วน อย่าลงมาอย่าลงมาเดี๋ยวผมยึดให้คุณก่อนโอเคเรียบร้อย เฮ้ยขาคู่อ้าวติดมือแล้วเพื่อน โดนปะเนี่ย ตรงนั้น ผมอยากไปแจมว่ะผมมาเพื่อฆ่า ผมมาเพื่อฆ่านะจริงๆ เอา เดี๋ยวผมลงไปเอง เฮ้ยอย่า ให้ยึด X เดรกไปดิอึ๊บ อ้าวมันหนีอีกแล้วโอ้โห ผมก็ไม่น่าให้มันยึดเลยเว้ยจริง โอเคยึดไปฮะ ลงมาดีนะจริงลงมา ยึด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  โอ้โหคาคูแม่งยังอยู่อีกเหรอวะ คาคูแม่งสายปวดมากอะ โดนไป5ธง ฮึบ โอเคเฮ้ยผมเลือกที่ไปการขาคู่กัน โอ้ยติดมือ ติดมือจบเลยเว้ย เองนั่นแหละที่ต้องจบนี่ไง แฟบเรียบร้อยอะ ลงไปยึดลงไปยึดเลยเลยลงไปยึด คือไปกันลงไปยึดแล้วก็กดอะไรของเองนี้โอเคขึ้นมาก่อนนะ โอเคกันธงบนแล้วจังหวะนี้ นี่ไงโอ้ โดดโอ้ อะไรวะเนี่ย สวย โอ้ยโดนตัดเลือด <laughs> มีประโยชน์จริงมีประโยชน์จริง ตายซะเถอะ <laughs> ผมจะโอ้คะแนนไว้อย่างน้อย เราตัดเลือดด้วยเอ็กเต็ก MVP เป็นของโอเด้งครับผม โอเคผมมาด่านของอะไรวะเนี่ยทีละบาร์ก เดี๋ยวจะลุยกันดีกว่านะครับผมสำหรับ อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น ไอ้ยา ผม แบบ หลบมาไม่รู้กี่ทีแล้วนะลูฟี่กระโดดสับคอไป ไม่โดน เอ้ยน่า เข้าไปโดนเคาน์เตอร์แท้ๆเลยวะ เข้าไปเพื่อโดนเคาน์เตอร์ สวยเพื่อน สวยเพื่อนลูฟี่แตกไปแล้ว อ่ะลูฟี่เราอ๋อโอ้ ลูฟี่เราอ่ะ หลบออกมาดีครับรออะไรเพื่อน ก็ลงมาดีนี่โอ้เบาเกิน <laughs> เบาเกินเบาเกิน อ่ะแปลงร่างไปดิครับรออะไรโอ้โหโดนเคาน์เตอร์แล้วผมโดนขัด2รอบแล้วนะ นี่หมดได้แล้ว skill เองอ่ะหมดได้แล้วกระโดดสับคอโอ้ไม่โดนนะระยะนี้ไม่ได้ โอ้มีลูฟี่ดัก โอ้โดนอีกแล้ว <laughs> ตัวแม่งช้าจริงๆ ช้าผมไปยึดล่างเลยวะ ไม่ไหวละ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 ติดบูทจะทำไมอ่ะเพื่อน โอเคได้ สับคอไป ฮึบ ขอพุ่งยัดหน้าไป กระโดด ติดบูทเว้ย อ๊บอะไรไงโอ้โหโดนครับจังหวะนี้ สภาพเป็นยังไงบ้างครับ X-DRAKE ขอสัมภาษณ์หน่อย สภาพก็คือแบบเย็นนะฮะ ใจเย็นเพื่อน แล้วไงอ่ะ ก็ที่ก็ช่วยยึดอยู่ X-DRAKE อีกรอบหนึ่งไม่โดนหูระยะมันใกล้เกินนะครับผม โอเคสวย สวยนายไอ้นี่ไม่ตายอ่ะนี่เอาเจอพี่น้องกันอุนติหน้าหงายไปครับน่าจะยังไม่ฟูนะอุนติร่างเนี่ย โอเคใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนX-DRAKE เรียบร้อยครับผมเจอ X-DRAKE โลกันไป จะมีคนเกิดจะมีคนเกิดนี่อ๋อกระเด็น เบาไปเปล่า เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นพวก เออเออ โอ้โอ้โอ้โหเบา เบาไปเพื่อน นี่ไง โอ้โหเล่นยากเกิน <laughs> เล่นยากอยู่นะครับผมจังหวะนี้ถอยออกมา ติดบูทไป โอเคชนะไปนะครับ โอเคครับวัสุดาชบัดดี้นะครับผมเล่นกับ X Drake ไม่รู้ว่าจะไหวป่ะนะเอ้ย ไม่ขึ้นมา แต่มันจะรอดอสเว้ยมันรอดอส โอ้โหดอสข้ามมาเลยเหรอ ผมรีบเยอะกันนะครับตูมาแล้ว อ๊บ ด่านนี้ก็ยังมีพอมีมุมบั๊กอะไรไว้คุยกันได้นะเอาจริง เอาโดดลงมาสิครับรออะไรครับเพื่อน โดดลงมา เอ้ย ไม่โดนใจเย็นเพื่อน <laughs> ป่วนสายป่วนสายป่วนทมินนะ ยูฮู ยูฮูยึดสิครับ เป็นไงเล่นเป็นเอ็กเด็กสายวิ่ง ซึ่งแม่งไม่เหมาะเลยนะครับผมโอเคยึดไปสบายใจเฉิบ ลงมาดิแน่จริงลงมาแน่จริงลงมาแน่จริงลงมาเพื่อนหลบได้เหรอหลบได้เหรอ น้องเรียบร้อยแตกไปดิ ลงมา นี่ โอ้โอ้เก่ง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 ครับนี่ผมตีได้หลายจังหวะตีได้หลายจังหวะเก่งเหรอ เอาอีกสักหนึ่งทีอ่ะโดนตัดเลือดแล้วไงโดนตัดเลือดแล้วไงแตกไปดิ แวบ สวยงามจ้ะสีธงไปเบาๆเดี๋ยวผมจัดการเอง <laughs> เออ เอาไงต่อไอ้ skill เนี่ยแม่งอัดน้อยไง อัดได้จะได้ แล้วไง อ่ะแล้วไงจัน โอ้ได้เลยโอ้ย เจอเลลี่วะเจอเลลี่วะตัวเนี้ย เปี้ยง โอ้โหแรงแรงโอ้ใจเย็นเพื่อนพี่ผมตายแล้วพี่ไม่ต้องเอาขนาดนี้ก็ได้ เอาเหรอ เดี๋ยวขึ้นกำลังขึ้นไปจ้าใจเย็นจ้าอาคาไหวปะน่า เห็นใจอาคาจังเลย และแล้วไปไหนมันโดน ช่วยไม่ได้หรอกโอ้โหต้องตัดเลือดเกือบแหก ต้องตัดเลือดเกือบแหกครับโอ้โหใจเย็นเพื่อน แวบนี่แน่โคตรเบา เอาไงต่อใจเย็น <laughs> หลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยวนหยวนหยวนหน่อยเพื่อนหยวนหน่อย หยวนหน่อยดิผมจะตายเนี่ยไม่เห็นเหรอ ขึ้นไปดีเร็วเร็ว เร็วเร็วอ๋อ จะโดนแล้วตรงนั้น อึ๊บ อ๋อช่วยด้วย โอ้เศร้าใจ อะไรครับเนี่ยไม่มี skill ขึ้นไปตายเลยเลือดเหลือน้อยโอ้โหอาคามาไม่ทันนะครับผมแพ้ ฮึบ โอ้โหเหลือ4เหลือ1 กูจ็อบไป